เทพื้นโรงรถนะครับ เทพื้นโรงรถ เทพื้นรอบบ้านนะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ เออ ค่าแรงเท่าไหร่ ค่าของประมาณเท่าไหร่ จ้างยังไงดี ภาพรวมประมาณเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะ ผมไม่ได้รับทำนะนะ มีอยู่หนึ่งหลัง ผมเพิ่งเทพื้นเสร็จวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังนะครับ มีค่าอะไรบ้าง ค่าปูนเท่าไหร่ ค่าแรงเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูงานกันก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปมาบอกนะครับ ว่าหลังนี้ประมาณเท่าไหร่ เทพื้นโรงรถ แล้วก็เทพื้นรอบบ้าน ไปดูงานกัน อ่า ภาพรวมประมาณนี้ เพิ่งเทเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะครับ พอเดินได้นิดหน่อยนะครับ ก่อนเทพื้นต้องวางรางอะไรให้เรียบร้อยนะ นะครับ ดูเรื่องไฟดีๆนะครับ อ่า เดินไฟเดินอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหัวเสาต่างๆนะครับ อ่า ตรงไหนที่เทปูนเนี่ย ไฟต้องข้ามมาก็ต้องดูดีๆนะครับ เดินให้เรียบร้อย อ่า ตรงนี้ก็เป็นโรงรถ โรงจอดรถนะครับ กว้างประมาณหกเมตรนะครับ ความลึกประมาณเจ็ดเมตรนะครับ อ่า ก็กั้นแบบ ตรงไหนที่ไม่ได้เทปูนก็จะปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าให้ลูกค้าไปนะครับ เนี่ยวางรางวางอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่า มีไฟเดิน อันนี้จะเป็นไฟประตูรีโมทไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็เดินรอไว้เลยนะครับ อืม เทรางเทอะไรไป อ่า แล้วก็ตรงไหนที่ปลูกกระเบื้องนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยปลูกกระเบื้องกวาดนะครับ อ่า ไม่ใช่ขัดมันนะครับ อ่ะ แล้วก็ด้านข้างบ้านสังเกตไหมนะครับ จะมีร่องนะครับ ดูนะ เนี่ยข้างบ้านเห็นปะจะมีร่องนะครับ ร่องประมาณห้าเซน เดี๋ยวก็ใส่หินนะครับ เพื่อที่ว่าถ้าทรุดแล้วเนี่ยมันจะไม่น่าเกลียดนะครับ อ่า มันจะได้แยกกับตัวบ้านไปเลยนะครับ เพราะว่าโอกาสทรุดมีนะครับ พื้นพวกเนี้ย แต่ว่าตรงนี้ลงเข็มนะ เนี่ยตรงเนี้ยพวกเนี้ยลงเข็มนะครับ ที่จอดรถลงเข็ม แต่ว่าข้างบ้านรอบบ้านเนี้ยไม่ได้ลงนะครับ ขัดมันนะครับ เนี่ยขัดมัน แล้วก็เว้นร่องแบบเนี้ยไว้รอบบ้านเลยนะครับ ท่ออากาศเดินให้เรียบร้อย บ่อพักเดินเรียบร้อยนะครับ เว้นไว้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ รอบบ้านเลยแบบนี้ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกัน อ่า เป็นปูนขัดมันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฉีดน้ำด้วยนะนะครับ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างมาฉีดน้ำเช้ากลางวันเย็นเลย อ่า เนี่ยครับ มีถังดักไขมันอะไรเดินให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็ท่อประปา ตอนแรกท่อประปาผมก็ฝังเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้ว อ่า เปลี่ยนเป็นเดิน เดินตามร่องนะครับ เปลี่ยนเป็นเดินตามร่องไป ไม่ฝังแล้วนะครับ ไม่ฝังปูนแล้ว เพราะว่าพื้นมันทรุดแล้วมันชอบหักง่ายนะครับ ต้องมาแก้กันตอนหลัง อันนี้ถังดักไขมันก็ฝังไปนะครับ อ่า นี่หลังบ้าน เว้นร่องไว้ทั้งหลังเลยเนี่ย เห็นปะ ร่อง ร่องห้าเซนเนี่ย ร่องประมาณห้าเซนนะครับ เห็นปะ เดี๋ยวก็จะแต่งให้สวยๆหน่อย ใช้ลูกหมูแต่งสวยๆ แล้วก็เอาหินโรย หินสวยๆโรยนะครับ นี่ อันนี้ปั๊มน้ำแทงน้ำ อันนี้ด้านข้างบ้านฝั่งนี้ นะด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งก็เว้นไว้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็เทให้เดินได้รอบบ้าน ประมาณนี้มาฟังราคากันดีกว่านะครับก่อนอื่นนะผมไม่ได้รับทำนะนะครับผมจ้างราคาประมาณนี้มาแชร์ให้ฟังกันนะครับแล้วก็จะได้ไปต่อรองผู้รับเหมาเอาจะได้มีภาพรวมคร่าวๆว่าเฮ้ยเทพื้นก็ประมาณเท่านี้เท่านี้นะครับก่อนอื่นนะผมแยกจ้างนะครับจ้างแต่ค่าแรงนะครับค่าแรงเนี่ยให้เหมาไปอ่าให้เหมาไปไม่ได้นับเป็นตารางเมตรให้เหมาเป็นหลังไปนะครับ ก็คือเทพื้นปรับดินนะครับก่อนเทพื้นเนี่ยก็ต้องปรับดินก่อนอ่าปรับดินให้เสมอสั่งลูกรังมาสั่งหินคุกมาปรับดินจริงจำสั่งแซกจะอยู่ในนี่อยู่ในราคาเดินบ่อพัก <laughs> นะครับเดินบ่อพักตกเมตรละประมาณสองร้อยนะครับหลังหนึ่งก็ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับที่ผมจ้างนะนะครับเดินออกสองฝั่งเลยนะครับอ่ะแล้วก็พื้นเนี่ยตรงเนี้ยผมเหมาหลังละ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่าถ้าเป็นตารางเมตรเนี่ย มันจะมีแบบถ้าเป็นปูนอย่างเดียวเนี่ยตารางเมตรละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ปรับดินอีกอ่าตารางเมตรละแปดสิบ เจ็ดสิบประมาณเนี้ยนะครับอ่ะแต่ผมให้ช่างเหมาไปนะครับอ่าอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับตีแบบปรับดินอ่าขัดมันเทปูนต่างๆนะครับ อ่ะประมาณนี้ สองหมื่นสองพัน แล้วก็จะมีค่าปูน นะครับค่าปูนหลังเนี้ยผมใช้เจ็ดคิวครึ่งหลังเนี้ยนะ นะครับคิวละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับก็ประมาณเท่าไหร่ หมื่นสี่พัน ได้ไหม <laughs> นะครับเจ็ดคิวครึ่งนะครับอ่าแล้วก็จะมีค่าไวเมตรนะครับค่าไวเมตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน ไวเมตรใช้สองม้วนม้วนละห้าสิบตารางเมตรนะครับก็ ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับภาพรวมหลังนี้เนี่ยนะครับทั้งของทั้งแรงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น น่าจะได้ลองบวกเอาดู <laughs> ค่าแรง สองหมื่นสองพัน ค่าปูน คิวละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เจ็ดคิวครึ่ง เจ็ดคิวครึ่งนะครับแล้วก็ มีไวเมตรนะครับ สองพัน กว่าบาทเฮ้ย สามพัน สามพัน หน่อยๆแล้วก็พวกค่าไม้แบบเนี่ยช่างเป็นคนออกนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เออราคาเนี้ยรวมไม้แบบด้วยนะครับช่างเป็นคนหามานะครับอ่าประมาณนี้ลองดู
ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับสอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับเป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะเดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับเหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่าใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับ ไลน์ แอท ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับอ่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับอ่าใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ